เมื่อโชคชะตากำหนดให้มาอยู่ในโลกของคนพิการ นาฬิกาชีวิตในแต่ละวันก็ช่างเชื่องช้ายาวนานไม่สิ้นสุด
อยากจะทำงานเพื่อให้จิตใจเราสงบและจะได้ลืมอดีตที่ผ่านมา มันก็เป็นความทุกข์อะ แต่เพื่อนก็พูดว่าถ้าเขียนจดหมายไปหาสมเด็จท่าน ให้พระองค์ท่านช่วยหางานอะไรให้สักอย่างให้ทำก็ ก็น่าจะดีนะ
จนวันที่มีแสงสว่างนำทางชีวิต สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานอาชีพจักสานย่านลิเภามาให้ เปรียบดั่งทรงมอบนาฬิกาชีวิตเรือนใหม่ นำคุณค่ากลับคืนมาให้ชีวิตของพวกเขาทุกคน
การถักย่านลิเภาแต่ละเส้นทำให้เรามีความสุขและลืมความทุกข์ที่ผ่านมา พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของทุกคนเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกว่า คนพิการหรือคนดี พระองค์ท่านก็ทรงพระเมตตาเสมอกันนะครับผม
ปัจจุบันนี้ครูวงเลิกงามเป็นครูสอนจักสานย่านลิเภาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ก็ผมก็ดีใจสุดจะปลื้มไม่ได้ การได้ทำงานถวายพระองค์ท่าน ได้ช่วยเหลือสังคมเป็นงานที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง และเป็นพระคุณ อันมากล้นเกินกว่าที่ผมจะหาคำพูดใดๆมาเปรียบได้ เพราะ ในชั่วชีวิตนี้ ถ้าไม่มีพระองค์ก็ผมก็คงจะไม่มีวันนี้